ครับคุณผู้ชม ก็สายหูฟังตอนนี้สายแปลงหูฟังที่ผมขายตอนนี้จะหมดแล้วนะ แล้วมีแต่นี่ก่อนเตอ เอามาจอดในบ้านเลยดีไหมเนี่ย โอเควันนี้มีอยู่3ออเดอร์ครับมี Lazada 2 แล้วก็ Shopee 1 นะครับ สายแปลงหูฟังนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ เดี๋ยวรัดก่อน เดี๋ยวปลิว เข้าได้ออกมาได้ <laughs> โอ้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 ยางแข็ง แข็งเกินครับ เหยียบกิ่งไม้อะ ผมลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย มือถือกระเป๋าโอเคเอาหมดแล้ว น่าจะไม่ลืมหรอก โอเครถซ้ายไม่มี วันนี้เติมลมยางมาแข็งมากครับ โอ้แรงแรงแรง ยังแรงเหมือนเดิม โอ้จะบ่าย 2แล้ว วันนี้ออกสายครับ พี่ไม่มีหรอกลุยวิตตองแล้วมีแต่นี่ก่อนโต <laughs> วันนี้กลับมาแดดอีกแล้วนะ ร้อนอีก อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน ออกมานี่ได้รับทั้งวิตามิน <laughs> วิตามินครับผมวิตามินดี <laughs> วิตามินดีครับผมดีต่อผิวนะ ดีจนดำครับผม <laughs> อาการสายๆนี่มันเป็นยังไงวะเนี่ยรถเนี่ย โช้คอ่อนน่าจะมีส่วนเกี่ยวไหม แบบเวลาแบบรถมันเด้งๆอย่างเงี้ย โช้คมันอ่อนอะ จะมีการแซงกันเกิดขึ้นยังไม่แซง นะฮะ โตโยต้าเหรอ โตโยต้ารุ่น ไฮลักครับ ไม่ใช่ ไมตี้เปล่า ไมตี้เอ็กเปล่า ไม่แน่ใจ เอาแซงกันอีก โอ้อย่างเท่ ทรงมอเตอร์ครอส ทรงเอนดูโรฮะ อย่างเท่เลย พี่ไม่มีหรอกลุยวิตตองมีแต่นี่ก้อนโต พวกพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน <laughs> ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น มีการเกาะตูดกันฮะ ผมต้องเกาะตูดด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แซงหรอก จะถึงปอนออยู่แล้ว ช้าๆแล้วกัน ช้าสุดน่าจะประมาณนี้ <laughs> 20เลยแล้วมั้งเนี่ย พี่ไม่มีหรอกลุยวิตตองแล้วมีแต่นี่ก่อนโจ เฮ้ยเอามาเร็วอีก เบรกก็ได้ ตอนแรกจะข้ามแต่เมื่อกี้แล้ว ดันมาเร็วซะงั้นเถอะ โอเคเดี๋ยวผมส่งของให้ลูกค้านะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันครับ คุณ ผู้ชม เดี๋ยวเก็บบิลก่อน เก็บยังไงก็ได้ครับ ให้มันสแกนง่ายๆและไม่ยับ ไม่ยับไม่ยับ เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ ตัวนี้น่าจะติด ไม่รู้ติดง่ายหรือเปล่า ติดง่ายเว้ย เครื่องร้อน สงสัยเครื่องร้อนฮะ โอเคไม่มีไปได้ ขี่ช้าแล้วกัน ที่ไม่มีรถลุยวิตตองก็มีแต่นี่ก่อนโต บรรยากาศวันนี้มันดูแบบ จะ แดดๆนะแต่ก็มีเมฆฝนนิดนึง แต่ก็ไม่มีแววที่ฝนจะตก โอ้ปั๊มน้ำมันวันนี้พ่อผมก็เอาปั๊มน้ำมันไปขายเหมือนกัน เมื่อกี้เห็นที่ใส่เสื้อ น่าจะไปแล้วมั้ง แซงได้ปะเนี่ย เดี๋ยวรอให้ ทางตรงก่อนค่อยแซง วันนี้เป็นอะไรเราพูดน้อยไปเลย รู้สึกแบบ งัวเงีย นอนไม่หลับ ตื่นเช้าอีก สุดยอดนอนดึกแล้วตื่นเช้า แบบเหมือนนอนไม่อิ่มคุณผู้ชม ก็เลยแบบ ไม่ค่อยพูด <laughs> แปลก ปกติจะพูดครับพูดแบบพูดเยอะเลย ไม่ค่อยพูด M slash แปว M slash น่าจะ150 cc M slash ยามาฮ่า M slash ไม่ใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ผมลืมบอกนะครับคุณผู้ชม ก็สายหูฟังตอนนี้สายแปลงหูฟังที่ผมขายตอนนี้จะหมดแล้วนะ แดกเลนทำไมเนี่ย ครับก็สายแปลงหูฟัง แล้วผมจะหมดแล้วเหลืออยู่4เส้นนะตอนนี้ถ้าใครสั่งช้าครับหมดนะฮะหมดเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับอีกรออีกเป็นเดือนนะฮะล็อตใหม่จะเข้าอีกเป็นเดือนล็อตใหม่ผมจะสั่งประมาณ200กว่าตัวนะครับ100กว่าตัวรู้สึกว่า2 เดือนหมดนะฮะหมดไวมากเลยสีแดงหมดไวนะครับหมดอย่างไวเลย สีแดงหมดไว สีเขียวครับตอนนี้เหลือแต่สีเขียวนะสายแปลงอ่ะ คุณด่วนเข้ามาได้ครับผมวิ่งผมส่งทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์ เว้นวันหยุดราชการนะวันหยุดราชการอย่าสั่งนะครับผมไม่ส่งนะฮะ โอเค ขอบใจตามนี้ถึงบ้านแล้ว โอเคถึงบ้านแล้ว วันนี้รู้สึกว่า ผมขี่ไวไปหรือเปล่าวะ ก็ไม่ไวอะเนาะขี่เหมือนปกตินะ แต่ในซอยขี่ช้าๆแล้วกัน ตรงโค้งอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว ระวังมะม่วง 2:11 ใช้เวลาไป10 กว่านาทีเอง ว่าย จอดแบบชิดใกล้ชิด ไม่โปรไม่จอดไม่โปรจอดไม่ได้ แต่ว่าจะเอาขาตั้งลงได้หรือเปล่าใกล้ไป ใกล้โอ้โหใกล้จน กระจกเนี่ยติด โอเคครับเดี๋ยวผม ไปแจ้งบิลให้ลูกค้าแล้วก็ไปทำโพสต์ไปตัดวิดีโอโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้านะฮะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวไปวิ่งอีกนะครับแต่ว่า ผมก็จะทำอย่างนี้ทุกวันแหละนะครับไปส่งของอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับตามเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับวันนี้พูดน้อยนะครับไปแล้ววันนี้ ลาก่อนครับบ๊ายบายครับ